สวัสดีครับ มีโอกาสได้ลองใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่นะครับ ในการอัดคลิปผ่านทาง Canon Compact นี้นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค บรรยากาศนอกบ้านครับ โอเค
ดู
ก็อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอที่ใช้กล้อง Canon นะครับ IXUS สองสองศูนย์
ดูดูดู
เอช เอส นะครับ นานละกล้องตัวนี้นานละ ผมเนี่ยเป็นมือที่สองนะครับ แม่ผมซื้อสมัยนานละนะครับ น่าจะเกือบ เจ็ดแปด ปีละนะครับ คิดว่างั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ลองมาถ่ายดูแถวบ้านว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ดูบรรยากาศครับ อันนี้ผมถ่ายกับครอบครัวภรรยาและลูกนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกผมก็จะผอมๆ สูงๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหน้าบ้านด้วยกัน ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะเดินนะครับ ในแถวบ้านของเรานะครับ ก็เป็นการถ่ายลองตัดนู่นตัดนี่นะครับ คุณภาพเสียงดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แม่ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ก็ ก็จะแพนไปให้ดูนะครับ ว่าอันนี้เป็นบ้านพี่สะใภ้นะครับ แล้วก็พี่ชายนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศขมุกขมัวนะฮะ ฝนตกนะครับ เพิ่งไปรีทรีตเรื่องเกี่ยวกับคู่สมรสมานะครับ ก็เลยมีโอกาสใช้เวลาด้วยกันนี่นุ้ยนะครับ นี่นุ้ย โอเค ไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ